ผมไม่ได้สนใจเรื่องเส้นทางท่องเที่ยวนะครับ คือแถวนี้ผมมาบ่อยจนรู้หมดแล้วล่ะเส้นทางไหนเป็นเส้นทางไหน แต่คือตรงนี้มีการนำเสนอข้อมูลที่สำคัญและน่าสนใจ เช่นบอกว่า วัดราชประดิษฐาน วัดราชบัลลังก์ประดิษฐาราม หรือที่รู้จักกันในนามวัดทะเลน้อย ซึ่งสันนิษฐานกันว่าที่เดิมของวัดเคยเป็นทะเลและเป็นที่ตั้งของ บ้านประแส ส่วนหนึ่งในเส้นทางเดินทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินตามที่ปรากฏในพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีฉบับปัญจันทนุมาตรวงเล็บเจิม ดังพบหลักฐานพระแท่นที่ประทับที่คนในพื้นที่เชื่อกันว่าเป็นที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าตากสินและหลวงพ่อทรงหวายซึ่งเป็นพระพุทธรูปประธานในอุโบสถเก่าที่สมเด็จพระเจ้าตากสินพระราชทานแก่ชาวบ้านทะเลน้อย ข้อมูลสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ การขุดค้นทางโบราณคดีบริเวณอุโบสถเก่าและเจดีย์เก่าของวัดราชบัลลังก์ประดิษฐารามพ.ศ. 2562 ไม่กี่ปีมานี้เองครับ โดยคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรภายใต้การสนับสนุนงบประมาณจากบริษัท PTT Global Chemical จำกัด วงเล็บมหาชน พบว่าพื้นที่วัดราชบัลลังก์ประดิษฐารามมีการใช้งานอย่างน้อยราวพุทธศตวรรษที่ 24 พุทธศตวรรษที่ 24 ก็คืออยุธยาตอนปลายถึงต้นรัตนโกสินทร์นะครับ ดังปรากฏหลักฐาน เศษภาชนะดินเผาสมัยราชวงศ์ชิงจากกลุ่มเตาอันซี เมืองเฉียนโจวมณฑลฝูเจี้ยน กำไลสำริดและเงินพดด้วงประทับตาจักรและตีศูนย์ ที่มีการใช้งานในสมัยธนบุรีถึงรัชกาลที่ 1 ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 กรุงรัตนโกสินทร์ได้มีการก่อสร้างเจดีย์วัดราชบัลลังก์ประดิษฐารามขึ้นเนื่องจาก พบเหรียญพระสยามเทวาธิราชรศ109วงเล็บพุทธศักราช 2433 ในชั้นดินถมที่มีการก่อสร้างเจดีย์สอดคล้องกับรูปแบบสถาปัตยเจดีย์ วัดสมมุติเทพฐานารามปากน้ำประแสที่สร้างขึ้นพ.ศ. 2427 รวมไปถึงหลักฐานเอกสารที่กล่าวถึงช่วงเวลาการสร้างเจดีย์พ.ศ. 2430 จนแล้วเสร็จพ.ศ. 2445 โดยเจ้าวาด วัดราชประดิษฐานวัดราชบัลลังก์ประดิษฐานในขณะนั้นเป็นผู้ก่อสร้าง ตะกี้มีน้องแมวมาเล่นด้วย โอ้ยมีตรงนี้ด้วย โอเค และเล็มหญ้าใหญ่เลย ไปแล้ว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  ทางนี้มีสิ่งของสำคัญ เป็นพระแท่น จำลองนะครับผม ซึ่งเป็น ที่มาของคำว่าวัดราชบัลลังก์นะครับก็คือบัลลังก์นี้แหละนะครับ แต่ อันนี้จำลองนะครับเพราะว่า อันจริงจะอยู่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะครับตรงห้อง ธนบุรีนะครับผมเขาเปิดประตูเข้าไปตรงห้องธนบุรีปุ๊บทางซ้ายมือนะครับผม ก็จะเป็น เขาจะจัดแสดงบัลลังก์อันนี้นะครับผม แต่นี่ผมเทียบดูก็ จำลองเหมือนกันเป๊ะเลยครับ แค่สีไม่เหมือนครับเพราะว่าอันจริงจะเป็นสีดำแล้วนะครับ วันนี้ก็มีการทาสีทองนะครับ สัญลักษณ์ที่สำคัญนะครับ มีรูปมังกรครับ สำหรับคติของคนจีนเนี่ยนะครับผม มังกรก็คือพระมหากษัตริย์นั่นแหละนะครับผม มีดาบด้วย ตรงนี้ก็มีดาบโบราณ เป็น ศาลพระเจ้าตากนะครับ ก็ ข้างๆนี่คือพระยาพิชัยดาบหัก มีตัวอย่างนะครับภาชนะดินเผาที่ขุดพบนะครับ เป็นสมัยราชวงศ์ชิง มีตัวอักษรนะ ก็เงินพดด้วงนะครับผมในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง แล้วก็ กำไลสำริดนะ เหรียญพระสยามเทวาธิราช นี้สมัยรัชกาลที่5ที่ว่าเจอตรงเจดีย์นะ เป็นโบสถ์แบบที่นิยมสร้างนะครับในสมัย อยุธยาปลายจนถึงต้นรัตนโกสินทร์นะครับ เรียกรวมๆก็คือพุทธศตวรรษที่22ไม่โทษทีครับพุทธศตวรรษที่24นะครับผม ก็มี3ชั้นนะครับผม แล้วก็มีพาลัย แล้วก็โครงสร้างบนเป็นไม้นะครับ ก็มี ปูนปั้นประดับนะครับเป็นลายดอกไม้ แล้วก็จะเห็นเนื้ออิฐเก่า ตรงนี้มีฐานเดิมด้วย เป็นมหาอุดนะครับ มีประตูทางเข้าทางทิศตะวันออก ด้านเดียว ก็มีฐานสีมา ก็จัดว่าเป็น โบสถ์ที่สวยอีกที่หนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน พระประธาน ฐานจะเป็นปูนปั้นประดับแบบประเภทเดียวกันกับตรงหน้าต่างนะครับ ข้างล่างจะเห็น ก็มองนี้ก็อาจจะไม่เห็นว่าเป็นโครงหวายยังไงนะครับ แต่มี รูปเก่านะครับผม จะเห็น ก็เป็นความเชื่อว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินได้พระราชทานให้กับวัดราชบัลลังก์ แต่ก็ไม่มีหลักฐานเอกสารไม่มีอะไรที่บ่งชี้นะครับ นี่เป็นรูปเก่าที่จะเห็นว่ามีปูนกระเทาะออกแล้วก็ จะเห็นที่เป็น ไม้ นะครับ เป็นไม้หวาย เรียกว่าหลวงพ่อทรงหวายหรือโครงหวาย นะครับ ตรงนี้มีโรงเก็บเรือนะครับผม ชื่อเรือพรพระเจ้าตาก กับอีกลำหนึ่งเขียนว่าราชบัลลังก์ คำว่าวัดตกหายไป ก็ ปลดเกษียณแล้ว อ๋อไม่ได้ตกหายครับก็ ใช้ชื่อราชบัลลังก์ไปเลยจริงๆ ส่วนทางด้านถัดไปนู่นนะครับมันจะมีสระอยู่นะครับ สระก็ปลดเกษียณไปแล้วเหมือนกันนะครับ ทางนี้มีเจดีย์เก่านะครับผมอายุที่วัดให้ไว้คือ300 ปี 300 ปีนี่คือสมัยอยุธยาปลายนะครับ แต่เดี๋ยวมาดูกัน ข้อมูลจากการขุดค้นของคณะโบราณคดีว่ามีการพบเหรียญพระสยามเทวาธิราชนะครับ ก็เลยนำมาสู่การกำหนดอายุให้ใหม่ว่าเป็น สมัยรัชกาลที่5นะครับไม่ถึง300 ปี นะครับ แต่เราจะเห็นว่าอิฐค่อนข้างเก่าอยู่ แล้วก็เป็น มีบัลลังก์สี่เหลี่ยม นะครับผม ก็เป็น มาลัยเทาแล้วองค์ระฆังขึ้น ถ้าเป็นรุ่นสมัยรัชกาลที่5ที่นิยมสร้างก็อย่างเช่นที่ วัดสมมุติเทพนะครับตรงวัดแหลมสนปากน้ำประแส นะครับผม แล้วก็อีกแห่งหนึ่งนะครับที่สำคัญแล้วก็มีชื่อเสียงมากก็คือที่ น้ำตกผิวนะครับผม อลงกรณ์เจดีย์นะครับผม ก็คล้ายๆกันนี้แหละนะครับผม แต่อย่างที่ผมตั้งข้อสังเกตนะครับว่าอิฐค่อนข้างเก่า นะครับก็แต่ก็เป็นไปได้ตรงที่ว่าอาจจะมีการนำเอา อิฐเก่ามาก่อเจดีย์ใหม่ นะครับ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ ราชประวัติสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยนะครับ ผมก็คิดว่า มีความเป็นไปได้นะครับที่ บริเวณบ้านทะเลน้อยหรือเฉพาะกว่านั้นก็คือ วัดราชบัลลังก์เนี่ยนะครับผมจะเป็นสถานที่ ที่สมเด็จพระเจ้าตากสินเคย เสด็จยกทัพ ผ่านมาแล้วก็เป็นไปได้ที่จะเคยแวะพักค้างแรมหรือพักทัพด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นบริเวณย่านที่ อยู่ใน เส้นทางนะครับจากระยองไป จันทบุรีนะครับ และบริเวณนี้ก็ อย่างที่เคยบอกไว้ในหลายคลิปก็คือว่าในการเดินทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินนั้น สมัยนั้นมันไม่มีโรงแรมมันไม่มี ย่านหรือที่พักที่ เกสต์เฮาส์หรืออะไรอย่างนั้นที่เรามีอย่างในปัจจุบันนะครับผมไม่มีรีสอร์ทนะครับ เขาก็อาศัยพักวัดทั้งนั้นแหละนะครับผม เพราะว่าวัดเป็นสถานที่ที่มีความสะดวกแล้วก็มีสิ่งซึ่ง พร้อมนะครับผมในการที่จะ เข้ามาอยู่ของคน เป็นจำนวนมากนะครับ มีน้ำท่ามีกำแพงรั้วรอบขอบชิดมี อาคารที่มีร่มอย่างเช่นพวก โบสถ์วิหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่า จากที่ ลักษณะของโบสถ์เก่าของวัดเนี่ยนะครับผมอย่างที่พาชมไปแล้วเนี่ยนะครับผม เป็นโบสถ์แบบรุ่นที่มีอายุถึงสมัยอยุธยาปลายนะครับแม้ว่าเจดีย์จะอาจจะยังมีปัญหา ในเรื่องของอายุว่าอาจจะแค่สมัยรัชกาลที่5หรือยังไงก็ตามแต่นะครับผม แต่ จากที่คณะโบราณคดีขุดค้นพบ มีเหรียญ เงินพดด้วงนะครับ ซึ่งใช้ในสมัยธนบุรีแล้วก็ รัชกาลที่1แล้วก็ กระเบื้องจีนราชวงศ์ชิงนะครับนี่ก็เป็น หลักฐานสำคัญนะครับที่บ่งบอกถึงความเก่าแก่แล้วมีอายุร่วมสมัย นะครับไปถึงสมัยอยุธยาปลาย นะครับ นอกจากนี้บริเวณนี้ยังมีความสำคัญเกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นบุคคลที่เป็นอริ นะครับกับพระเจ้าตากนะครับ เป็นบุคคลที่เรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อขาใหญ่ของหัวเมืองตะวันออกในสมัยโน้นนะครับ คือขุนรามหมื่นซ่องนะครับผม ก็มีข้อมูลในเชิงเรื่องเล่าแล้วก็มี ร่องรอยหลักฐานต่างๆการพบดาบพบอะไรนะครับผม ที่สะท้อนเรื่องของการที่เคยมีการต่อสู้กันอยู่นะครับผม เพราะว่าพระเจ้าตากเมื่อมาถึงระยองนั้นนะครับผมก็ได้ ปรากฏว่าพระยาระยองนั้นเข้าร่วมนะครับผมแต่ขุนรามหมื่นซ่องนั้นไม่ได้เข้าร่วมนะครับผมได้ส่งลูกน้องไปปล้น ทัพพระเจ้าตากนะครับที่ วัดลุ่มนะครับผมครั้งหนึ่งนะครับและไม่สำเร็จนะครับผม และก็ ขุนรามหมื่นซ่องตามพระราชพงศาวดารนั้นยังเป็นเหตุผลหรือตัวแปรสำคัญที่ทำให้ พระยาจันทบุรี แปรพักนะครับผมคิดตั้งตัวเป็นใหญ่นะครับ หลังจากที่ขุนรามหมื่นซ่องพ่ายแพ้พระเจ้าตากแล้วก็หนีไปที่ เมืองจันทบุรี แล้วก็ไปยุยงพระยาจันทบุรีให้ไม่เข้าร่วมพระเจ้าตาก ก็เป็นเหตุให้เกิด สงครามระหว่างฝ่ายพระเจ้าตากกับเมืองจันทบุรีนะครับ อันนี้ก็สะท้อนถึง บารมีของขุนรามหมื่นซ่องนะครับที่มีต่อคนที่มีต่อ ระยองแล้วก็ รวมถึง จันทบุรีด้วยนะครับสามารถที่จะเปลี่ยน ข้างพระยาจันทบุรีได้นะครับผม แต่หลังจากที่ตีเมืองจันทบุรีแล้วเนี่ยเรื่องขุนรามหมื่นซ่องก็หายไป นะครับผมทั้งที่เป็นบุคคลสำคัญนะครับผมอาจจะเสียชีวิตไปแล้วหรืออาจจะโดนจับประหารชีวิตหรืออาจจะ หนีไปอาเตียนร่วมกับพระยาจันทบุรี ก็ไม่ทราบได้นะครับ แต่มันเป็นข้อมูลอยู่อันหนึ่งซึ่ง บอกเล่าเรื่องราวอิทธิพลของ กลุ่ม คน จำนวนหนึ่งนะครับผมที่เติบโตมีพัฒนาการมาตั้งแต่ สมัยอยุธยาปลายนะครับผม คือกลุ่มโจรสลัดนะครับผมซึ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ด้วยกันก็คือ นายทองอยู่นกเล็กที่บางปลาสร้อยกับ ขุนรามหมื่นซ่องที่ ปากน้ำประแส ไอ้เงียบๆกันแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเสียงมันเข้า ซึ่ง เรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับ ผมได้เขียนเอาไว้ในเล่มเรื่อง พระเจ้าตากกษัตริย์นักการค้าและธนบุรีศรีมหาสมุทรนะครับผม ก็ลองไปหาอ่านดูนะครับผม ถือโอกาสโปรโมทหนังสือไปด้วยในตัวนะครับผม เรื่องของพระเจ้าตาก นั้นนะครับผมก็ยังมีงานชิ้นอื่นๆออกมาอยู่ ต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวก็ ยังคิด ที่จะรวบรวมพิมพ์เล่ม2เล่ม3ต่อมาอยู่นะครับ ก็ ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบ เท่านี้นะครับ ติดตามคลิปตอนต่อไปได้นะครับคราวหน้าจะไปที่ไหนอย่างไรนะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ